ปรึกษาการขายระดับมืออาชีพไว้บริการลูกค้าทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โชว์รูมฟอร์ดนิวเอร่าเซลสาขาสมุทรปราการค่ะ ฉันนางสาวรัตนการภูหาค่ะ เป็นผู้จัดการฝ่ายขายโชว์รูมฟอร์ดนิวเอร่าเซลสาขาสมุทรปราการค่ะ สำหรับโชว์รูมของเรานะคะ เป็นโชว์รูมที่ได้รับมาตรฐานระดับสากลค่ะ มีผู้ชำนาญการทีมงานมืออาชีพ พร้อมดูแลทุกท่านนะคะ และเรายังมีศูนย์ซ่อมสีและตัวถังแบบครบวงจรค่ะ ตามมาตรฐานระดับสากลค่ะ เรายังมีที่ปรึกษาการขายระดับมืออาชีพไว้บริการลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ขอเรียนเชิญลูกค้าทุกท่านนะคะ มาเยี่ยมชมโชว์รูมฟอร์ดนิวเอร่าเซลสาขาสมุทรปราการค่ะ เราดูแลลูกค้าทุกท่านด้วยความอบอุ่น เหมือนครอบครัวเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ